เอาอันนี้จังมาสาธุเด้อข้าขอนบนอบเรียวกงกราบวันทาคุณบิดามารดาดวนไม้ยังยิงยันคุณพุทโธไปทำโมต่างสังฆังตั้งต่อขอประนมกับเต่าสามเงาหงโพ อีกอันหนึ่งรัตนาไตโกนี่พ่อใหญ่ใบนาก็ถวายวันทากับทุรีเมตตาตาทุนเดอเทวบุตรทั้งห้าเทวดาตั้งตีธรณีนางนางนางน้อยมีกลากันละไปหินอยู่ฟ้าหินอยู่ฟ้าหินสองมังเย็นวันในการจำเป็นที่เก้าเอกเติมโลสิยอมือขึ้นไปยืนบนยักษ์ ย่อมือขึ้นไปยืนบนกับที่ตั้งสติเพียงมันประนมเน้นใจเปลี่ยนตุกติงพร้อมตุกติงพร้อมขนอมนบบรรทัง เจนนั่นแล้วเจนแต่ว่าทั้งว่าบุมบุญตึงฝ่าเจนมหนทั้งหาโมโหห้าทั้งแปดเดิมแม่นเดือคอยมาแวดล้อมตัวข้าจะสนีโดยราชพร้อมมื่อนี้งานด่วนส่วนหลายอีกอันหนึ่งคุณตาใจพงพันผู้จากกันไปแล้วยินเดียวเสียงเอื่นไปกันท้องนั้นด่วน นะ ยกแหลกแหกหมานวายและลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ ผู้ขามาเมื่อนี้ก็ด้วยพระเดชพระคุณของคุณครูบาอาจารย์คือคุณเมหัว ไปล่ำใสกะเอิญหา ไปล่ำใสกะไหวหา เป็นว่าลูกลื่นพ่อลื่นแม่นั่นมันบ่ดี ลูกติดลืมคุณครูบาอาจารย์เป็นว่ามันบ่ถูกเฮ็ดหน้ากะต้องเบิ่งเขาปลูกว่ามีหน่อยมีหลายคนดีนี่เป็นไปใสกะบ่ตายไปใสกะบ่อึดตั้งแต่หมู่ เอาอันนี้คนดีนี่ไปใสกะบ่ตายไปใสกะบ่อึดตั้งแต่หมู่
เสียงดีเนาะ เสียงดีคือเก่า
อย่าแต่เป็นคนรู้ดอกผิดเหตุผิดกอง ให้ไปตามทำนองอาจารย์สอนอาจารย์บอก อย่าเป็นผิดบอกหลอกว่าบ่มีครูบาเพิ่นว่าเลี้ยงยำพอ ก่อนำครูผู้ใดรู้ผู้นั้นได้เถิดทูนไว้ จังคอยดี ไหวพ่อไหวแม่ พี่น้องบ้านน้องพ้อง บ้านใกล้ชิดติดกัน สิบปีลำเก้าปีลำจังเห็นกว่างมายามมัง เขาขึ้นเล่าหมอลำเท่าก็จังเห็น
เออ
แต่เลี้ยนจบไปว่าไปจ้างจ้าเที่ย นี่แต่หมอลำเที่ยวมาหา
บ่
อืมบ่
บ่จ้างบ่จ้างก็มาเองเถอะ
อยากมาล่ำสิตาย แต่กี่ล่ำยี่รองว่ารอสวนรอน้องแต่เพิ่นก็อยากไล่ เมื่อใดฝนตกแข่งกันกับอึง บัดนี้หลวงพ่อกับผ้าใหญ่ไปอยู่ข้างหัวโรงเรียน กลางเว้นกับแข่งกันกับนางเลี้ยง กลางคืนกับทองปนกันกับปลาบักเขีย จนวันนี้จังคอยได้มาเห็นพ่อเห็นแม่เห็นพี่เห็นน้องแกมันดีใจหลายผู้ขาคือหอดอยู่บ่เศร้า บ้านน้องพ่องเป็นหยังจังคอยผูกพันแต่ผู้ขามาอยู่บ่เศร้า
อืม
ผูกพันคือเห็นไปเฮ็ดอันนั้นไปเฮ็ดอันนี้ไปหัวไปสวนไปกับหมู่เมื่อนี้ไม่เห็นกันแล้วป๊าดมันคือมีตั้งแต่ รุ่นเดียวกัน ใครเบอร์ศูนย์ได้เนาะพี่ยนศรี รับเบี้ยยังจีบกันสุปูสุคนนะเนาะแม่
ปันนี้ล่ะ
สังขาร ผู้หลังคนเหลียวเห็นนี่ขันเป็นไรมันคือเถ่าคักแต่ผมสิว่า ขันไปรับรางวัลเขากะตีตีแน่แม่
เออ
มาล่ำจะไหนมาวันตายแม่มันแท้ มาล่ำจะไหนมาเถ่าแท้วะสั่น จ้างข่อยไปล่ำพวกมันมาเสียวข่อยไปนอนนับ เจ้าตู่เอ้ยข่อยกะอ่อนซ้อนเจ้าของตั้งแต่ตายเป็นตะกี้ข่อยกะว่าเป็นผู้ยังสี่เด้
เออ
ตามแต่ยายตุ่มเหมือนตัว
เอออืม
แต่เป็นสาวกะว่าเป็นจังสี่คือจังคองน้ำไหลเราพี่อ่อนสี
อืม
แต่เป็นสายบ่ท่าน ย้อนลงย้ำกลม ลงสองข้างบ่ท่านย้ำตั้งสั่งลังย่างไปใส่มีแตะผู้อยากเบาหัวยุ่มใจบ่เศร้า สุมือนี่ไปล่ำหลงทางลงไปถามเขาก็ว่าบ่อยากปากว่ะ ไปล่ำจริงเจียหน่อยบางเดือนแล้วมาอายเอ้ย หลงทางเขา ทางแวไปบ้านเจียวหน่อยไปบางใดว่าสนุกไปเธอเลยอยู่ว่ามื่นตาเสีย โอ้ยกับมื่นอยู่หรอแม่เอ้ยว่าสนอกมันหนังก็เห็น สังขารยืมเขามาขามาเที่ยว ทั้งเหี่ยวทั้งเข่า เหี่ยวกับว่าเหี่ยวแต่หนังพังกับว่าพังแต่หนาอีผีบาไก่เหี่ยวนะ กันซุปผู้ใส่นี่ก็คือกันได้นอพี ข้าเมืองหำพ่อปันบักเขียต้มส่วนบักเกี้ยนข้อกบนั่นยังปั่นกวยเน่านี่จังเหม็นสาดเข่าต่อได้กะบ่ตี แต่ลำลังบานเขาขึ้นมาสอย
เออ
สอยสอยว่าสั่น
เออ
พักกระโดนกลกกกลเงาของผู้เฒ่าสิบมือกะจังแข็งว่าสั่น
<laughs>
มือที่สิบมาแข็งมือที่สิบเอ็ดมันคือสีแข็งว่า จะเอาสอยใส่มาล่ำหรือว่าสอยใส่หยัง สังขารยืมเขามาข่ามาเที่ยวเอาจีเต้นเต้นเบิ่งกันมาบักหลาหน่อย เอาบ่คือแต่ป้อนจังหน่อยบ่เมีย
เอา
มาเด้อ
ต้ม
ยกแขนขึ้นข้างหนึงมันอายุยืนห้าปีพุ่นเนี่ย
มาต้ม
เมื่อก่อนหลดบางหลาตัวอายุ สู้มือในโลกไฟไม่แห้งหลาย ก่อนฟูมัน ตานมัน ยางไปให้ไปล่ากับพ่อตั้งแต่นั่นโลกแต่ไพ่ได้ตัวมือ ขอบคุณหลายๆเด้อพอหลวดเด้อ พวกเงินมาให้นี่ผู้ฟังลำเป็นเด้อ คันผู้ว่าฮักกันหลายเติบก็เจ้าว่าให้ง่ายๆเลยเงินนี่น่ารักเพียหลานขอไปโรงเรียนไม่คุ้มตีออมบ้านผู้ได้ยี่สิบบาทนี่ก็ได้
มาใกล้ๆพี่แดงเอามาใกล้
เอาอันนี้เมียเมียเป็นนั่นแหละว่าฟ้าห้องตาห้องตา ห้องเต้าเงาเงานั่นละพระได้รู้ถึงหางเพี้ยนถิ่นยามหอนจังนั่นแหละว่าสังขารก่อน
หมอลำเงินล้านเด้อค่ะเด้
พระขอประมาณท้องไปตำคำพระองค์ได้เก้ายอง
อมื้อนี้ หมอลำของเงินล้านลูกศิษย์แม่ใหญ่ฮวด
เก้ายองประจำให้หมู่เฮา
มาครบทีมเลยค่ะ
อีไอพี่กับผู้มีหูเขาอีไอพี่กับผู้มีหูเขาจะลืมหูเกิดเป็น
ชื่อเสียงโด่งดังทั่วภาคอีสานทั่วเมืองไทยค่ะมื้อนี้
นั่นยังกำเนิดต้นการต้นละคนนั้นการหลงองค์พระเจ้าเพียงเราสังขาร
ผู้ใดมา ได้เบิ่งนี่เป็นบุญหูบุญตาขนาดคักเลย
นั่นละมาเป็นของเฮาส่วนหนังเออ กับ
หมอลำขันทองกำลังลำอยู่
ว่าตำ ว่าตำหัวเขาเขียวร้อนกินกับร้อนเลย
หมอลำสุวรรณน้อย หมอลำออนศรี
แกจะพยายามเขาแกกา
นี่หมอลำหนูแดง <laughs> ฟอดแอฟอดแอนอยู่ค่ะ อิ
ยังเสียวเงินมาให้ติ
ว
อยู่เขามากกว่าแต่ว่าสีได้ย้อน ออกบ้านมาหาเงินตาเลียวหาแต่แต่เงินในนอกบิยอนสีอิสวะ เอาอันนี้หลังความถือได้ละมันไม่เท่าอาศัยตั้งไฟแห้งหนักเหี่ยวแห้งเนี่ยเหี่ยวหัวพอดจัดเป็นตอนสังขารเกิดนั่นตายสาตาพขอใส่แกงทั้งหมูหางหอกไก่พวกเก้าแล้วนั้นพี่น้องพี่น้องประเตรียมตั้งแต่ข้างยันแล้วบ้านนี้ทุกให้นะส่วนนั่นหรือคำส่วนหน้ามาใดไอ้เป่ากินได้ละมันทาน ได้ย้อนอยู่
เอ้
นี่ไง
<laughs> อิ
ก่อนทุกคนนี่ก็ใส่เงินเป็นเบิดทุกคนได้นี่ก็ได้ เอาอันนี้ให้เฝ้ากินแล้วละมันตันสาหาทางสีได้เบิ่งให้พระกันคิดเบิ่งพระพุทธเจ้าสอนไว้บอกไกเพิ่นนั่นแล้วก็จะหมายคำไว้ ต้องไปกับพระองค์อันเลิศมีเกิดนี่ก็ต้องมีตาย มีเกิดนี่ก็ต้องมีตาย มีนายก็ต้องมีแหลงมีแขกมีอ่อนมีมนุษย์เราพระฟังจำไว้สูง ในอย่างต้นนี่พระพุทธศาสนาในอย่างต้นละพระพุทธศาสนามักแมวไก่กาลาหงนกเลยนี่มาแรงหินตอมดอกว่านี่แนวนี่นะมันรอดได้ รอดได้ไก่สิ่งสู่อัน โอ้ยตั้งนี้ก็มีเงิน ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ ตั้งลำตั้งรวยบ้านเฮาบ่อึดบ่อยากคนขายอ้อยได้ ตั้งปุ่นขายแต่เขามาลีบ่เป็นราคา